สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นคอกวัวที่เลี้ยงวัวลูกผสม นะครับ จำนวน 21 ตัวนะครับ ตอนนี้ ของเราแนวทางก็คือจะเลี้ยงวัวแม่พันธุ์10 แม่นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 21 ตัวนะครับ มีแม่พันธุ์ครบ 10 แม่แล้วนะครับ เป็นวัวลูกผสมนะครับ ก็อันนี้คือภารกิจประจำวันของเรานะครับ ภารกิจประจำมือของเขา นั่นก็คือการตัดหญ้าในไปเสริมให้งัวนะครับ มือละประมาณ5 ก้อนนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยวันละประมาณ5 ก้อนนะครับ อันนี้ก็คือตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้ว ตัดแล้วก็ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ในขั้นตอนการรอม้วนนะครับ อู้นเคียง ม้วนเนี่ยกำลังไต่ขึ้นมานะครับ นี่ส้นมอไซค์วะ วิถีก็ใกล้ๆกันนะครับ วิถีใกล้เคียงกับมอไซค์เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรพวกนะครับ แปลงนี้นี่ เอ้ยเดี๋ยวเอาไม้อยู่ นี่นะครับ จะเป็นแปลงนี้ โอ้ไม่ใช่แปลงนี้มองนี้นะครับ ที่เขาตัดแล้ว อ๋อไม่โดนนะครับเนาะวิถีคนละวิถีอยู่นะครับ พอดีผมเอาเชือกมาก่อนเนี่ยครับเอาเชือกมาก่อน อยู่นี่ก็น่าจะได้ประมาณสัก2 ก้อนได้อยู่นะ2 หรือ 3 ก้อนไหมแหมมันนี่ขึ้นได้หลายแท้ ตัดเยอะ มันนี่ตัดหลาย ตัดเยอะ อยู่บน1 2 3 4 5อยู่บนก็5 ก้อนแล้วนะครับ5 ก้อนแต่มันเป็นเวิ้งน้อยๆนะครับ หญ้าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่หญ้ามันยาวเนี่ยหญ้ามันยาวนะครับ เครื่องม้วนนะเครื่องม้วนอันนี้เป็นมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเป็นเครื่องม้วนฟางเดินตามตอนนี้ก็ไม่ได้มีฟางม้วนแล้วก็เลยเอามาม้วนหญ้านะครับซื้อมาตอนประมาณ5 ปีที่แล้ว 53,000 บาทรวมส่งนะครับ เป็นเครื่องมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เครื่องมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่น 53,000 บาทนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็ค้นหาเลยนะครับเครื่องม้วนฟางเก่าญี่ปุ่นพวกนี้เดี๋ยวข้อมูลก็จะขึ้นมาก็เลือกดูได้เลยนะครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับสำหรับคนที่สนใจ ถึงตอนม้วนแล้วขออนุญาตม้วนก่อนนะครับ เบาหลายยายห้างนะครับ โอ้ยอยากเบาหลายยายห้างเดี๋ยวม้วนก่อนนะครับ ครับนี่ก็ปล่อยออกวัวออกมาแล้วนะครับก็มารอนะครับก็รอ ขับรถมารออยู่ที่ แปลงปล่อยนะครับที่เราเอาหญ้ามาลงไว้เมื่อเช้า ก็เมื่อเช้านี้ด้วยความรีบนะครับเพราะว่าตื่นสาย แดดมันฮ้อนเนาะก็เลยฟ้าวตัดแล้วฟ้าวม้วนมานะ วันนี้ทั้งหมดได้8ก้อนนะครับ8ก้อนแบบบ่ค่อยหนักดอกแบบก้อนบางๆนะครับแบบก้อนบางๆมันเป็นหญ้าที่ว่าอยู่มุมๆขอบๆนะครับอันนี้คือเป็นหญ้าที่ม้วนออกมาสำเร็จแล้วนะครับจากการตัดแล้วก็ม้วนมันเป็นหญ้ามันยาวนะครับหญ้ามันยาวข้าวโพดมันเลยเป็นเฟี้ยๆอย่างซี่นะครับเนี่ยก็หญ้ามันจะอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะหญ้ามันนะหาก้อนนะครับเอามาหาก้อนทั้งหมดได้8ก้อน5ก้อนเอามาลงไว้ตรงนี้แล้วก็อีก3ก้อนอีก3ก้อนก็คือ1ก้อนเอาไว้ให้วัวเลือดร้อยกินในคอกแล้วก็อีก2ก้อนจะเอาไว้ให้แปลงข้าวโพดที่เราปล่อยตอนเย็นนะครับที่เขาปล่อยตอนเย็นนะ2ก้อนจะเอาไปไว้พุ่นนะครับ2ก้อน เพื่อให้มันกินตอนแรกนะครับเอาไปเบิ้งเนาะเพราะว่ามันตัดได้หลายโพดนะครับเพราะว่า เป็นอย่างเขาคือเอาไปไว้พุ่นนะครับเนี่ยดูเมื่อวานนี้ก็เหลือนะครับเมื่อวานก็เหลือหญ้ามันเป็นหญ้าบ่ดีนะครับหญ้าไม่ดีเท่าไหร่นี่วัวก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ที่ปล่อยออกมาก็มี19ตัวนะครับมี19ตัวอันนี้แม่หมูตอนผมซื้อเข้ามาปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็ได้ลูกแล้ว ลูกประมาณ7เดือนแล้วนะครับลูกเจ้าซูโม่แล้วครับเป็น F1 นะครับ ทำเขาอะไรเรียบร้อยแล้วลูกตัวที่2นะครับ ลูกตัวที่2ได้7เดือนเนี่ยอันนี้ก็คือหญ้าวันนี้ได้8ก้อน เอามาให้กินอยู่ที่นาแปลงนี้5ก้อนนะครับ กินมันก็กินเหลือนะครับนี่กิน นี่ก็คือเป็นหญ้านะครับหญ้าเดิม มือวานมือก้อนหรือว่ามือไหนเนี่ยเป็น อันนี้ เป็นหลายๆมือทับถมกันไปนะครับโอ้ย <laughs> เจ้าโอโม นี่อนาคตพ่อพันธุ์ผมนะครับเนี่ย อายุ16เดือนแล้วนะครับ หว่านข้าวนี้พฤศจิกาธันวาก็น่าจะ ผสมได้นะครับน่าจะผสมได้ ก็หญ้ามี5ก้อนก็เลือกกินได้เลยนะครับเลือกกินได้เลย วันนี้มี5ก้อน วัวก็ถือว่า โอเคนะครับ5ก้อน ที่จริง ถ้าเราใส่เป็นตะข่ายนะตะข่ายแล้วก็ชักขึ้นนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับใส่ตะข่าย1 2 3 4 4ก่อนนะครับ แต่ว่ามันต้องอย่างว่าแล้วเนาะ1 2 3 4ใส่ตะข่ายกินดีนะครับถ้าเป็นตะข่ายมันจะไม่เปื้อนดินนะครับตะข่าย ก็จะกินดี ก้อนนี้ สังเกตว่าก้อนนี้กินดีน่าจะแห้งนะครับหญ้ามันเริ่มแห้งแล้วนะครับ พื้นดินมันเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าหญ้ามันก็ยังเป็นหนาๆดำๆอยู่คือเก่าแหละแต่ว่าพื้นดินมันนั่น ที่ว่า เขาเอิ้นนี่ยังล่ะที่ว่าเป็นอันนี้มันก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรมันก็ยังแห้งอยู่ แห้งก็ยังไม่ค่อยมีกลิ่นแต่ว่าไอ้นั่นมีเยอะนะครับ กิ้งกือนะ กิ้งกือเยอะมากเลยอยู่ในแปลงหญ้า กิ้งกือเยอะ งัวมันกัดหย่ำถือแล้วมันก็คายถิ่มนะครับกิ้งกือนะครับมันก็เลยบ่ค่อยอันนี้ไปเลยนะเห็นไหมครับกิ้งกือ วัวก็ต้องรู้จักสลัดออกนะครับ เต้าเขาเต้าเขานะครับแสดงว่าหญ้าก้อนนี้นี่ดีนะครับ หญ้าก้อนนี้ดี แห้งมันแห้งน้ำนะครับหญ้ามันแห้งน้ำ หญ้าแห้งน้ำวัวก็เลยกินดี นี่ เห็นกิ้งกือ ทิ้งละ กิ้งกือเยอะนะครับอยู่ในแปลงหญ้าผมแต่ละ หล่นลงใส่ระบบผมจับออกให้งัวนะครับ กระย้อนแมนงัวมันน่ะกัดแล้วมันคายถิ่มนะครับนี่ถ้าก้อนมันล้มมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละกันก้อนมันล้มแล้วมันจะไถไปเรื่อยๆนะครับ ที่มันต้องตั้งอยู่นะครับก้อนมันต้องตั้งอยู่ ไม่ล้ม หญ้าตรงนี้สวยนะครับหญ้าตรงนี้สวยเป็นหญ้าอ่อนนะครับต้องบอกเป็นหญ้าอ่อนนะครับเนี่ย หญ้าก้อนสองก้อนนี่แหละมั้งนี่สามก้อนแรกนี่ไปได้หนึ่งก้อนสองก้อน สามก้อนที่เป็นหญ้าอ่อนนะครับเป็นหญ้าอ่อน เพราะว่าเป็นหญ้าที่ตัดรอบล่าสุดไปแล้วได้ตัดอีกสองรอบนะครับได้ตัดอีก ได้ตัดอีกหนึ่งรอบนะครับ หญ้าก็เลยเป็นหญ้าที่แบบ อ่อนๆนะครับถึงจะยาวเพราะว่าสารอาหารนะครับยาวเพราะว่าปุ๋ยแต่ว่าเห็นเป็นหญ้าอ่อนนะครับเป็นหญ้าอ่อน หญ้าอ่อนแล้วก็แห้งแล้ว ดินก็แห้งก็เลยไม่ได้มีกลิ่นอันนี้เท่าไหร่ส่วนแม่นี้ก็ใกล้คลอดแล้วนะครับเนี่ยแม่นี้ นมเริ่มลงแล้ว นมลงแต่ว่าหางยังบ่ทันได้นี่นะครับ ดูท้ายนะครับ ขี่แล้วขี่ติดดากเบิดนะครับอันนี้คือขี้เหลวนะครับขี้เหลว นะดึงออกไปเห็นไหมครับ ดึงออกไปดึงออกไปนะครับ แม่นี่มันมักซน นี่ดึงออกมาให้ยังนะครับนี่ ถ้ามันดึงออกมาแล้วมันสิย้ายไปเรื่อยๆแล้วมันสิน้ำกินแล้วมันก็สิเหยียบไปเรื่อยๆนะครับมันสิเหยียบไปเรื่อยๆต้องให้มันอยู่เป็นกองนะครับ แล้วก็ให้มันก้มหน้าเขานั่นนะนี่คือจังบักตัวนี้นี่คือจังตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมทำใหม่ก่อนนะครับ นี่เอามาตั้งไว้ข้าง เสานี่นะครับ อาจจะเป็นกุกกักกุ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 กหน่อยๆนะครับว่าเป็นยัง เนี่ยบรรยากาศ ตั้งไว้พอมันตั้งไว้ตรงไอ้ยังเกาะหญ้าเก่าหญ้าเดิมมันนั่นไอ้ยังเกาะเคินไหมมันนั่นมันโน้นนะครับ พอมันโน้นแล้วมันต่ำมันก็ล่มนะครับต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตั้งแปลงหญ้าใหม่ ไม่งั้นก็ต้องไถหญ้าเดิมออกนะครับเพราะว่าเนี่ยสมมุติว่าเอาลงตรงนี้มันบ่อันนี้มันเคินว่ามันบ่ balance นะ มันแข้งนะครับมันแข้งก้อนมันเลยล้มได้ง่าย ถ้าเอาตั้งไว้ที่ใหม่นะก้อนมันจะไม่ค่อยล้ม นี่ ตั้งไว้ข้างเสาเลยนะครับนี่หรือไม่งั้นก็ต้องเคลียร์พื้นที่ดินตรงนี้ออกนี่ที่พื้นที่ออกให้มันเรียบๆเอาก้อนตั้งปุ๊บแบบ balance ดีๆนะครับสิบ่ค่อยล้มสิบ่ออกไปใส่นะครับ วัวก็ได้กินนี่ครับ ได้กินนะ วัวก็จะกินอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็กินอิ่มก็ไปหาแทะเล็มนะ แทะเล็มนี่ก็วนมาแล้วก็ ตกยามมื้อแลงก็เลาะออกไปแทะเล็มแปลงนั้น แต่แปลงนั้นหญ้าหมดแล้วนะครับ หญ้าหมดแล้วแหละ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ เนี่ย วัวก็จะได้กิน เขาเอิ้นว่าอิหยังเนี่ย เนี่ย ก็สิได้กินนี่ละ วัวก็จะได้กิน เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็สิได้กินหญ้าที่ผมเกี่ยวมาให้นี่แหละ คือหญ้าเสริมนะครับเนี่ย หญ้าไน ถ้าเราไม่มีมันก็อย่างว่าแหละเนาะ คันเฮาบ่มีให้กินมันก็บ่ได้กินเนาะครับ อันนี้ก็คือ เรามีให้กินเราก็ได้เสริมไปในตัวนะครับ เป็นวัวลูกผสมนะครับ ของผมมีเลือดร้อยแค่อยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวเมียหนึ่งตัว ตัวผู้หนึ่งตัวเนี่ยนะครับ เลือดร้อยนะครับ เป็นเลือดร้อยนะครับ ตอนที่วัวดังๆ วัวแพงๆ เนี่ย ผมไม่มีเลือดร้อยกับเขานะครับ ไม่มีเลือดร้อย แล้วก็ไม่มีวัวสีแดงนะครับ สีแดงผมเพิ่งซื้อเข้ามาปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ราคาวัวมันลงแล้วนะครับ ซื้อเข้ามาพัฒนานะครับ ก็ส่วนพวกนี้ก็คือเป็นลูกคอกนะครับ เป็นลูกคอก เป็นงัวในคอก งัวลูกคอกนะครับ อยู่นี่ เป็นวัวลูกคอกของเราเอง ก็พยายามพัฒนาไปนะครับ พยายามพัฒนาให้มันได้ตามจำนวนที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ตอนนี้ก็มองอยู่ว่าอนาคตมันสิเป็นไปได้จะส่ำใดนะครับ อนาคตมันจะเป็นไปได้หลายได้หน่อยส่ำใดนะครับ แฮ่งเลี้ยงแฮ่งลำบากกะบ่แม่นนะครับ ถ้าเลี้ยงแล้วสบายก็น่าจะเลี้ยง แต่ว่าถ้าเลี้ยงแล้วลำบากก็น่าจะปรับเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่น่าจะได้ลงทุนเยอะแล้ว เพราะว่าน่าจะไปหาทำอย่างอื่นแล้ว อันไหนที่มันลำบากขึ้นเราก็แก่ตัวลงนะครับ ก็พยายามมองหาอะไรที่มันทำให้ง่ายๆ ดีกว่านะครับ ผมก็เบิ่งแล้วผมก็เป็นมองหาแนวทางอื่นนะครับ เช่นเลี้ยงไก่อย่างเงี้ย เลี้ยงไก่ชนนะครับ ก็กำลังมองหาอยู่ ผมก็ว่าน่าจะเลี้ยงสบายกว่าเลี้ยงวัวอยู่นะครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แปลงนา 10 ไร่อย่างเงี้ย เอามาปลูกหญ้า สวัสดิพ่องัวจั่งซี้นะครับ แปลงนา 10 ไร่กว่าจะปลูกหญ้าพอวัว เลี้ยงไก่ก็ใช้พื้นที่แค่ไร่เดียวนี่ก็โอ้ยหลายคักแล้ว ปกติเขาใช้แค่งานสองงานนะครับ ที่เพาะไก่กันนะครับ แต่ว่าไก่ต้องดีนะครับ สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ อันนี้ก็ศึกษาไว้เฉยๆ นะครับ ศึกษาไว้นะครับ อันไหนที่ทำน้อยได้มากก็พยายามจะศึกษาไว้นะครับ เลี้ยงวัวก็ยังจะเลี้ยงต่อไปนะครับเนี่ย แต่ว่าอนาคตอาจจะทำให้มันสะดวกสบายเพิ่มขึ้น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ใครมีอะไรข้อสงสัยเกี่ยวกับเครื่องม้วนฟาง หรือว่าเครื่องตัดหญ้าอะไรก็ หรือการเลี้ยงวัวของเรานะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ของเราก็เป็นคอกวัวที่จะพยายามถ่ายให้ชมทุกวันนะครับ การเลี้ยงวัวลูกผสมของเรานะครับ น่าจะเป็นคอกไม่กี่คอกนะครับ ที่ถ่ายวัวลูกผสมให้ดูทุกวันนะครับ ก็ภารกิจก็นี่แหละครับ มีตัดหญ้า แล้วก็เบิ่งแปลงหญ้าให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ รดน้ำหญ้าใส่ปุ๋ย แล้วก็ตัดหญ้าเลี้ยงวัวนี่แหละครับ ของเขามีประมาณนี้แหละ ไม่ได้ไปถ่ายคอนเทนต์จากที่อื่นนะครับ โน่นนี่นั่นนะครับ ของเราก็ถ่ายแค่นี้แหละ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ